ปังปังอุเนะซัง วันนี้เราจะพาไปกิน Kouen Premium Buffet ค่ะ สาขาที่เรามาในวันนี้นะคะ เป็นสาขาโลตัสนอร์ทราชพฤกษ์ค่ะ วันนี้เรามากินในโปรโมชั่น 399 บาทเน็ตค่ะ ราคานี้มีเวลาให้กิน 2 ชั่วโมงเต็ม นอกจากนี้ยังรวมเครื่องดื่มและไอศครีมไฮเกนดาสเรียบร้อยแล้วค่ะ บรรยากาศในร้านนะคะ ตกแต่งได้อย่างสวยงามค่ะ ส่วนน้องพนักงานนะคะ ก็บริการดีมากเลยล่ะค่ะ วิธีการสั่งอาหารนะคะ สั่งผ่าน QR code ได้เลยค่ะ เย่เย่เย่อาหารเริ่มมาเสิร์ฟแล้วค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นซุกี้ค่ะ จะบอกว่ารสชาติอร่อยมากเลยล่ะค่ะ ในส่วนของซูชินะคะ จะไม่ได้มีเป็นแบบว่าซาชิมิให้เลือก แต่ว่าก็มีให้เลือกหลากหลายอยู่นะคะ ในส่วนของหมูนะคะ เนื้อนุ่มอร่อยใช้ได้เลยล่ะค่ะแนะนำอีกอันนึงนะคะ เป็นราเมนซุปแกงกะหรี่ค่ะ อร่อยมาก
เพราะว่าไฟดับแล้ว
เออว่ะดับเร็วจังอ่ะ
อืม
เดี๋ยวไม่ไรก็ขอให้น้องเขาติดใหม่ไหม แล้วก็เดี๋ยววุ้นสั่งเนื้อมาเพิ่มอะไรเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
แต่คราวนี้สั่งไป อืม
อืมอร่อย
อืมอืม เค็มแล้ว ไม่ต้องจิ้มแล้ว
กินได้สิ
ขอจิ้ม
ขอบคุณค่ะ อืม
อืม
นี่วุ้นถ้าอยากจะถ่ายอ่ะ
อืม เอาเลย
อืม
นี่ไงว่ะ
สงสารตอนหนูตัดนิดนึง
อืม อืม ไข่ตุ๋นอร่อยมาก
อร่อยดีอืม
ไอ้วุ้น
อืม
แสดงว่า วาซาบิของจริงไอ้วุ้นตายเลย
แต่ทำไมเราไม่ค่อยรู้สึกอ่ะ
ดูหน้ามันดิไอ้วุ้นใส่เป็นก้อน
ใส่เป็นก้อนเลย ใส่ข้างบนด้วย
อืม
เอาโรยน้ำ ละลายน้ำ น้ำตาไหล
เอาไปเลยใช่ไหม
ผม
อืม อืม
อันนี้เจ๊น้องถ่าย
มันถ่ายแล้วจ้ะ
เริ่มทำงานทันที
เริ่มทำงานทันที เราจะได้รีบกิน
ไอ้วุ้นปีด
นี่ค่ะ อืม ก็ อืม ของดีส่ง
อุ้ย ลงไป
ตอนนี้ร้อนมากเลย
ยังไม่มาอะไรอ่ะ
อันนี้ อีกอย่างหนึ่งที่โปรดปราน
อะไรอ่ะอ๋อ
จี๊ดไหมลองดู
อืมร้อนมาก ร้อนไม่เจ็บเลย จี๊ด อืม
นี่
อร่อยอ่ะ อืม
มาแล้ว
มันใหญ่ว่ะ เออ
ใหญ่กว่าที่คิดอ่ะ
และข้อดีของที่นี่นะคะ คืออาหารที่มาเสิร์ฟร้อนทุกจานเลยล่ะค่ะ เลยยิ่งทำให้อาหารเนี่ยอร่อยยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ ทาโกยากิอันนี้ก็อร่อยเลยล่ะค่ะ ความร้อนกำลังดีค่ะ ไม่ได้ลวกปาก นี้ก็อร่อยค่ะ เนื้อปลานะคะ จะมีความหนึบๆนิดนึงนะคะ
วนยื่นมาข้างหน้าหน่อย อืม
กินยังไงคำเดียวเนี่ย
อ่า ปากเลอะ เป็นไง อืม
ส่วนอันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ลองเมนไตโกะค่ะ อร่อยดี
สู้ตาย
รู้สึกยังไงคะ
ซีดจัด
ไอศครีมนะคะ จะมีเป็นรสช็อกโกแลตค่ะ ชาเขียว วานิลา และก็สตรอเบอรี่ค่ะ อิ่มแล้วก็เช็คบิลได้จ้า
วันนี้มากินบุฟเฟ่ต์ Kouen เป็นไงบ้าง
อร่อยดีค่ะ
อืมเนี่ย
คุ้มค่ากับราคาโปรอันนี้ไหม
โปรเท่าไหร่อ่ะ
สามเก้าสอง
399 เน็ตค่ะ
สามเก้าเก้าเนต
399เออมีอะไรมั่งวันนี้ มีพิเศษมีอะไรมั่งบุฟเฟ่ต์
พี่พิเศษจะมีสุกี้ขึ้นมาเพิ่ม แล้วก็มีเมนูเทปปันขึ้นมา
เป็นสุกี้ เทปันยากิ
อืม
แต่ว่าสาขานี้
มีซูชิ
มีซูชิด้วย
อืม
เสียดายนิดนึงไม่มี ปลาเนื้อขาวทอด
อ
อืม
ซอสพริกไทยดำ
่า
แต่โดยรวม399ถือว่าคุ้มไหม
เพราะว่า คุ้มมาก
คุ้มมาก
มีน้ำ
อาหารอร่อย
refill แล้วก็มีไอติมเป็น Häagen-Dazs นะ อันนี้พิเศษชอบมาก
ไอติมไฮเจนดาร์อร่อย
ตัวของซูชิอาจจะไม่ได้มีเป็นแบบว่าซาชิมิไม่ได้มีเป็นแบบว่าเนื้อปลาดิบนะคะแต่ว่าก็รสชาติใช้ได้อร่อย
อืม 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 เอางี้ถ้าใครชอบกินพวกซาซิมิหรืออะไรเงี้ย มันมี
อาจจะต้องมีตัวโปรสูงขึ้นไปอีก
บุฟเฟ่ไม่มันมีบุฟเฟ่ราคาที่
ราคามันมี
อืม
แพงขึ้นก็กินอันนั้นได้
ก็จะคุ้ม
อืม
อืม
ใช่
แต่สำหรับเราที่ไม่ค่อยกิน ปลาดิบอยู่แล้ว อันนี้ก็คือ
เจ๊เขาไม่กินกัน
โดยความคิดเห็นของพวกเรา3คนสำหรับโปรแกรม399ถือว่าคุ้มมาก
คุ้มมาก
น่าลองน่าลอง
น่าลอง
อาจจะมีแค่เดือนเดียวในเดือนตุลานะคะ
ใช่
รีบมากินกันนะจ๊
รีบมานะ
ทานได้2 ชั่วโมงนะจ๊ะ
ะ
2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงไม่ตัด
ใช่ใช่ วันนี้เรามากินที่โลตัสนอร์ทใช่ไหมที่โลตัส
นอต
ราชพฤกษ์
นอร์ทราชพฤกษ์อันนี้ก็ถือว่าร้านสวยบริการดี
ราชพฤกษ์ ร้านสวยบริการดี
แอร์เย็น
อืม
แอร์เย็นมาก
สะดวกสบาย
อาหารถือว่าไม่ได้ออกช้ามาก
ใช่
ก็ประมาณรอบแรกอะถือว่าเร็วเลย รอบสองถัดมาก็อาจจะแบบว่าช้าลงไปนิดนึงเพราะว่าคนเริ่มเข้า
ใกล้บ้านใกล้บ้านโอเค
ใช่
ใกล้บ้าน
โดยรวมโอเคไหม
ซ้ำได้
ผ่าน
โอเคผ่าน 3 ผ่านค่ะ
โอเคค่ะ
สามผ่าน
ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย
สามผ่าน
3ผ่าน วันนี้มากินบุฟเฟ่โคเอ็นเป็นไงบ้างจ๊ะ
อันนี้มากิน
โอเอ็นเป็นบุฟเฟ่ราคาพิเศษ
ทำไม
เอาใหม่
มึงหัวเราะทำไมล่ะเดี๋ยวกูเริ่มก่อนกูตัดเองนะ
เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ